ไอ้แน็กบอกว่าจริงใจกับกามินคนเดียวกามินรู้สึกยังไง นี่คือเราเกือบแล้วเราเกือบพลาดแล้ว
เอ้ย ยูเทสฮอลแลนด์อ่ะ
เออ
มือหักครับผมมือหัก
อ๋อ
อ้าปากนิดนึงนะคะ
เจี๊ยบคือตุ๊กตาอีเจี๊ยบเรียบด่วน
อ่า นี่เราแอบนินทาดูดูไว้หน่อยนะครับ โอเคเรียบร้อย
วิเคราะห์
วิเคราะห์ครับ
เอาละค่ะอย่าเพิ่งเปิดนะคะอย่าเพิ่งเปิดตานะคะเดี๋ยวให้โอกาสทุกท่านวิเคราะห์ชิ้นที่ยังอยู่ในมือก่อน
ครับ
เอาละค่ะ
ท่านแรกก่อนเลยมีเวลาคิดนานมาก
เวลาที่ท่านตอบนะคะถ้าเกิดว่าเป็นท่านหลังๆต่อให้เป็นชื่อเดิมที่เราคิดสามารถตอบได้เช่นกันเพราะว่าคนก่อนหน้านี้อาจจะคิด
ใช่เพราะว่าคนข้างหน้าก็อาจจะมั่วก็ได้
ใช่
อย่างท่านแรกมั่วไหมครับคิดว่า
อ่ะ ท่านแรกค่ะ หมึกวิ่งโอ้โหค่ะวิ่งกรี๊ดฝันดีมากๆเลย หมึกย่างถูกไหม
หมึกย่างถูกไหม
เดี๋ยวก่อนเรายังไม่บอก
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเหลือตอนเปิดตาทีเดียวแล้วเราจะได้เห็นถูกเลย
ย่าง ใช่
บรรยากาศรอบๆนะคะ
ท่านแรกตอบว่าหมึกย่าง
เราคิดว่าเป็น
หมึกย่างนะคะ
ประมาณนี้เลยนะค
ท่านที่สองค่ะ
ที่สองครับ
ะ ทำไมพูดค่อยจัง
หมูหยองอะไรคะเรามีหมูหยอง หมูหยองดั้งเดิม
Original เลย
แน่นทุกชั้นค่ะตอนนี้ทุกอนู
ของเรา สุดยอดครับผมบอกเลย มา อย่างน้อยหาได้ไหมได้ชัวร์ได้ชัวร์
หมึกย่างนะคะ ตอบหมึกย่าง
เอาหมึกย่างใช่ไหมครับ
โบกไปหลายรอบแล้วเขาไม่มอง
ตอบว่าหมึกย่าง
อ่ะ โอเคโอเคครับ
ค่ะท่านต่อมาค่ะ
โอ้ยเขาอะไรกันไม่รู้
ความหวังความหวังหมู่บ้าน
รสอะไรดีคะ ให้ดมให้ดมให้ดมอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะนี่ค่ะ
ตอนนี้ภาวนาให้กระจกแข็งแรง เพราะว่าตอนนี้คนแบบดันมาเยอะมาก อย่าให้กระจกพังก็พอค่ะ
เอากุ้ง
โอเค
ตอบว่ารสกุ้งได้ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ต่อมาค่ะ
ดีดีดี ดีฮะดีดีหมด เอาไงเราเอาไง
นี่ค่ะดม รสอะไรคะ
ยังเลยค่ะ
ตอบว่ารสหมึก
ด้านหลังนี่มีอีกประมาณแบบ2แถว
โอเค ตอนนี้คือทั้งหมด1 2 3 4 5ท่านที่ผ่านมาหมึกไปแล้ว3นะฮะเป็นครึ่งครึ่งแล้วตอนนี้ครึ่งเป็นครึ่งหนึ่ง
เพราะจนพูดตลอดหมึกอร่อยหมึกอร่อย
ที่เพื่อนๆขอดูรอบๆนะ
ครับผมประมาณครึ่ง
อันนี้ด้อมชาลีกามินนะ นี่ รอบๆรอบๆ
ค่ะรสอะไรคะ
โอเคยังจ๊ะ
ตอนแรกตอบว่าอะไรคะ ไรซ์เบอร์รี่นะคะ
อ่า โอเค
ตกลงคำตอบแรกนะคะไรซ์เบอร์รี่
โอเค
ไรซ์เบอร์รี่
อีเวนต์เจ้าสัวค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้เปิดตาพร้อมๆกัน
ครับผมเดี๋ยวเปิดตาพร้อมกันเลยแล้วดูว่าที่ทายไว้คืออะไรเดี๋ยวดูสิโอ้โหไปแล้วไปแล้วโอเคนะฮะหนึ่งสองแล้วเราเปิดตานะครับ
อีเจี๊ยบมานั่งแล้ว
หนึ่งสองสามเปิดตาเลย
ที่ VIP
เปิดตาเลยค่ะ
ไหนดูสิ ปลาหมึกของพวกคุณ
ตอบถูกหนึ่งท่านไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ใกล้เคียงใกล้เคียง
แต่ทุกท่านไม่ต้องเสียใจเพราะว่าทุกท่านจะได้สิทธิ์ถ่ายภาพวันออน
โอเค
ใช่เจี๊ยบเกินไปแล้วอะ
ไม่ดับเลยเพราะว่าพูดถึงหมึกบ่อยมากจนทุกคนเดาปลาหมึกหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของความสนุกสนานนะคะที่ทางเจ้าสัวนำมามอบให้กับแฟนคลับแล้วก็แฟนของเจ้าสัวทุกๆท่านค่ะ ยังสนทนากันอยู่ยังมีการ
ครับผมยังมีการถกเถียงกันต่อเนื่องไอ้ปลาหมึกไปแล้วสี่คนนะเมื่อกี้
ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ
ไม่ถามคนสักคนเลย
เหมือนแบบกลิ่นปลาหมึกอาจจะแบบหอมฉุยแต่จมูกอาจจะได้กลิ่นก่อนที่จะรับประทาน
โอเค ครับผม จากเพื่อนข้าง
ใช่ เพราะทุกคนที่ตอบมาหมดที่อยู่ข้างๆ
ๆครับผม
นี่มีไล่ยุงให้กันด้วย
เอาละค่ะเรียนเชิญท่านแรกเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะผู้ชนะของเรานะคะตอบไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
เอ๊ะ
เชิญค่ะ
สุดยอดครับ เก่งมากเลย
อีเจี๊ยบคือตัวเหลืองๆที่นั่งข้างกามินนะคะตุ๊กตาค่ะ
สามารถหาซื้อได้ที่ร้านใกล้บ้านคุณนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เซเว่นทุกสาขาตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะว่าเข้าไปในเซเว่นจะไม่มี
ยุงหรือแมลงวันเนี่ยนะ
เพราะว่าทีมเจ้าสัวเราเติมรัวๆค่ะ หรืออยากจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะคะสะดวกสบายมากทุกวันนี้การช้อปปิ้งออนไลน์นะคะทำให้คุณสามารถที่จะรับประทานอะไรซื้ออะไรก็ได้ตลอดเวลาเลย
ขอบคุณค่ะหัวใจ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีนะคะน้องหง
เดี๋ยวจะได้รับโพลารอยด์กลับบ้านไปเลยนะคะถ่ายเรียบ
ผู้จัดงานค่ะ
ร้อยแล้วขอบคุณค่ะ ขอเชิญน้องคนต่อไปเลยนะคะ ได้ภาพละหนึ่งรูปค่ะอันนี้น้องชินพยศหมูหยองต้นตำรับรสโปรด
เขารู้แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรแมลงวัน เพราะเมื่อกี้ก็มาตอมเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพใหญ่ด้วยนะคะ สามารถรับรูปโพลารอยด์ได้ที่ทางด้านข้างนะคะ เดี๋ยวขอรอรูปคู่กันสักครู่ค่ะ
อุ้ยเขาคุยอะไรกันอ่ะ
ขอบคุณนะคะ เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ลื่นค่ะทุกท่าน
ใช่ค่ะ น้องเจ็บเท้า ดูเท้าตลอดเลย โอ้ยอย่าเหยียบตีน
เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามีรสชาติใหม่ค่ะที่ทำการเปิดตัววันนี้ คือข้าวตังหน้าหมูหยองผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะได้ทานเลือกข้าวหอมจากข้าวหอมมะลิค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็จะมีหน้าอื่นๆด้วยคือข้าวตังหน้าหมูหยองข้าวตังหน้าหมูหยองพริกเผาค่ะอันนี้เข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นท่านใดที่ชอบสาหร่ายนะคะชอบทานเครื่องปรุงนิดเราก็มีข้าวตังหน้าหมูหยองสาหร่าย มีข้าวตังหน้ากุ้งนะคะ มีข้าวตังหน้าหมูย่างรสมิชลินของมิสุแล้วก็อันนี้ก็ใหม่ใช่ไหมคะ อันนี้ฉันข้ามไปไหนมาอ๋อหน้ากุ้งหน้ากุ้งที่เราเตรียมให้คุณยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวจะต้องไปชิมหน้ากุ้งนี่แฟนๆบอกว่าอร่อยมากนะคะ
ภาพชัดเสียงชัดอยู่เนาะ
ซึ่งผู้บริหารคุณบิ๊กบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าอย่างหน้ากุ้งของเราเนี่ยเราก็จะใช้กุ้งฝอยจริงๆเลยนะคะแล้วก็เอามาอบแห้งนะคะ แล้วก็นำมาทานค่ะ นอกจากนั้นค่ะ เราก็ยังมีรสใหม่ที่พูดถึงเมื่อสักครู่
เน็ตของ AIS ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งรสใหม่ก็คือข้าวตังหน้าหมูหยองรสปูเผาพริกเผาค่ะถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากรับประทานหมูหยองนะคะ เราก็มีเป็นรสปูให้ด้วยค่ะ สามารถที่จะเลือกรับประทานได้เลยนะคะ
เดี๋ยวน่าจะดาวน์โหลดได้นะคะไลฟ์อะค่ะ
เอาละค่ะขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติร่วมสนุกกับเรา
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้คุณเจนค่ะแฟนเยอะมากเพราะฉะนั้นทุกคนเรียกร้องให้คุณถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย
ครับผม นี่ครับ
พร้อมไหมคะ เดี๋ยวคุณหันหลังนะคะเชิญเลยแล้วก็ถ่ายรูปกับทุกท่านเลย ลงไปทางด้านล่างหรือด้านบนดี
ตุ๊กตาอีเจี๊ยบค่ะ ตัวสีเหลือง
เดี๋ยวขอคุณเจนถ่ายเซลฟี่กับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวรบกวนทุกท่านชิดๆกันนิดนึงนะคะ Please stand and sit closer together.
แม่ทัพโคตรหล่อ
รบกวนทางด้านหลังนั่งชิดๆกันนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยเขามีดึงอะไรออกให้กันด้วย
มองกล้องนะคะ เดี๋ยวขอเป็นรูปยิ้มแย้ม พร้อมนะคะชิดๆกันนิดนึงนะคะหนึ่ง สองสาม
เขาถ่ายภาพรวมอยู่นะคะ
เฮนิดนึงนะคะหนึ่งสองสามเย้ เรียนไวนิดนึงนะคะ เย้อีกทีนึงค่ะ ขอเลข7ได้ไหมคะ7รถ please do number 7 7 yes 7 ขอวิดีโอนะคะ And now time for the video camera. Please smile, wave for do number 7 mini heart, anything you want.
อ่ะเผื่อแฟนเจนจิจะดูด้วย
ขออีกรอบหนึ่งนะคะ One more please, one more please. Number 7, very good. Mini heart, send love, anything. ข้าวตังข้าวสวยไม่ต้องคิดค่าแล้วนะคะว่าจะคิดค่าอะไรนะคะเพราะค่าข้าวตัง ขอบพระคุณมากค่ะ ทุกท่านท่านสื่อมวลชนด้วยภาพครบถ้วนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้คุณเจมส์นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ให้คุณเจมส์ฝาก
ครับผม
ตะคริวไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
เก่งมากเป็นผู้แข็งแรง
ครับผม
ให้คุณเจมส์ฝากผลงาน
ครับ
แล้วก็ฝากข้าวตังข้าวสวย
อ๋อก็ครับฝากผลงานของผมด้วยนะครับก็ทางช่องสามละครน่าจะ
คุยกับน้องล่ามอยู่จ้ะ
ได้เห็นละครเรื่องใหม่นะครับโลกหมุนรอบเธอในเร็วๆนี้นะครับก็ ครับสวัสดีครับตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับผมก็ฝากละครด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าต้องฝากเจ้าสัวด้วยนะครับเป็นละครที่ลงละครได้ของดูมีประโยชน์แน่นอนนะครับก็อยากให้
น้องขึ้นเวทีจนลงแล้วจ้า
ลองซื้อทานกันหรือว่าชิมกันนะครับก็อยากให้คุณ
ขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้คุณเจมส์นะคะ ขอบคุณคุณเจมส์จินะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชน KOL ทุกท่านค่ะ ที่กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ขอฝากข้าวตังข้าวสวยของเรานะคะ ความอร่อยที่อยู่คู่คนไทยมากว่า 6 ทศวรรษ 65 ปีเลยล่ะค่ะ ที่เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับทุกท่าน วันนี้เราอยากที่จะให้ข้าวตังข้าวสวยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและก็ไลฟ์สไตล์ทุกท่านนะคะ หวังเป็นยิ่งว่าทุกครั้งที่นึกถึงความอร่อยนะคะ จะนึกถึงข้าวตังข้าวสวยขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
โน่นเดินไปโน่นแล้ว เดินไปโน่นแล้ว กลับมาที่เดิมจ้าทุกคน เย้เย้เย้ น่ารัก น้องน่ารักมากเลย กามิน กามิน อ้าวแกะแล้วด้วย แกะแล้วด้วย น้องแกะแล้วด้วย เดี๋ยวรอลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวจะเอาที่เขาแถมมาเนี่ยกรอกปากให้หมดเลยหิวมาก หิวจะตายอยู่แล้ว นั่นนั่นนั่นหยิบใหญ่เลยนั่น นั่นหมับเขาให้ กามิน ขึ้นเวทีแล้วจ้า ขึ้นเวทีแล้วจ้า กามิน สู้ชีวิตมากตอนนี้ แขนยาวสุดได้แค่นี้จ้ะทุกคน ไม่งั้นโทรศัพท์จะร่วงแล้ว น้องถ่ายรูปรวมอยู่นะคะตอนนี้ เจนจิไม่เห็นแล้วนะคะ กามิน กามิน เย้ กามิน ชาลี โอ้ยเห็นแล้ว Oh my god ว้าว ดูถือยาดมด้วยล่าสุด
ไม่แต่ว่ามีงานพอเห็นคนแบบว่าเราขายได้ยอดเยอะกันนะก็มีคนติดต่องานมาเยอะมาก
เยอะจริงๆเยอะเยอะสักพักแล้วครับผมแล้วก็
เออ นี่คือ
เอ้
เราเกือบแล้วเราเกือบพลาดแล้ว
you taste ฮอลแลนด์อ่ะ
เออ
มือหักครับผมมือหัก
อ๋อ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เขาเป็นห่วงเปล่าเขาเป็นห่วงจริงๆแล้วเขาเป็นห่วงใช่ไหม
เป็นห่วงแหละผมว่า เป็นห่วงว่ามันใกล้กระทะมากนะครับผมไม่หรอกจริงๆเขาจะไปหยิบไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าเชือกที่มันผูกกางเกง
เออ อืม
แต่มันพลาดไปหน่อย
เออเขากลัวมันจะไหม้ไงแบบว่าเดี๋ยวมันจะไม่มี
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันใช้งานไม่ได้ ก็คือน่ารักน่ารักเป็นห่วงกันไปเป็นห่วงกันมาเนี่ยนะครับผมแค่จับถูกจุดไปหน่อยครับ
จริงๆตอนนั้นเราตกใจไหม
โอ้โห สะดุ้งหน้าแทบฟาดกันมากเลย ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกดีครับรู้สึกดีครับ อยากรู้เหรอ
เขาอยากรู้เขาอยากรู้
อ๋อ
อืม
Sorry.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วกามินทำไมถึงแบบว่าอยากไปช่วยแนทอะไรอย่างงี้เป็นห่วงอะไรเพราะกลัวจริงๆใช่ไหม
그날 아니 이 제 바 람이 그날 엄청 많이 불었는데 불이 이쪽으로 부는데 그게 찰리가 메고 있던 게 천이었거든요.
เออ เออ
천을 잡아주려고 한 건데 위치가 거기 있는지 몰랐어.
ก็คือวันนั้นลมพัดแรงมากนะคะ แล้วมันพัดไฟไปทางพี่แน็ก
อ๋อ
เยอะเขาก็เลยเป็นห่วง แล้วมันเป็นผ้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไปแต่ว่ามันดันตรงพอดี
เออ
Fly okay okay.
โอเคเลยผมก็แอ
เออ
บเสียใจน้อยใจนิดนึงนะตรงที่แบบแม่มันรู้ความจริงหมดว่ามันไม่ใช่ฮอลแลนด์เลย
อ๋อมันเสีย self ตรงนี้เหรออุตส่าห์พูดมาตั้งนานเนาะ
ไม่น่าเลยเราจะเยอะ
เออเออแล้วก็เป็นภาพน่ารักน่ารักไป
น่ารักน่ารักตลกดีก็เป็นแบบน่ารักน่ารักครับผมใช่ใช่ขอบคุณทุกคนที่แบบ
อืม อืมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับหน้าที่เรามีอะไรบ้างครับ ดูแลหัวใจ
ที่หัวใจ
เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการอยู่นู่น ผมจะเป็นคนที่อาจจะแบบว่าขอในช่วงแรกนี้นะครับจะขออนุญาตดูงานหลายๆอย่างเพราะว่าเรากันมีปัญหาเพราะว่าอย่างถ้าสมมติว่าปล่อยให้แบบเขารับทุกอย่างหรืออะไรเงี้ยเองอ่ะผมมั่นใจว่ามันจะมีอะไรที่มีปัญหาแน่นอนคือผมว่าไม่ได้ห่วงอะไรนะแล้วก็ผมยังย้ำตลอดนะว่าแบบบางคนนะเข้าใจว่าผมแบบจับเขาเซ็นสัญญาส่วนตัวบริษัทหรือเปล่าเป็นเรื่องนึงที่เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราแบบเขากลายมาเข้าใจบางทีการเข้าใจผิดนิดนึงด้วยตรงที่แบบว่าทำไมเราไม่เซ็นสัญญาเขาซึ่งจริงอ่ะผมมารู้สึกว่าการที่ผมทำเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบผมไว้ใจมากแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบไม่มีใครทำแบบผมนะผมมั่นใจเลย
<laughs> อืมเหมือนเดิม อ๋อ อืม
การที่แบบว่ามันมีความเสี่ยงหลายๆอย่างแต่ตัวผมรู้สึกว่าแบบผมอยากใจกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยากให้ทางเขาได้เข้าใจจริงๆว่าแบบไม่มีใครทำอย่างนี้นะมันมีแต่ผลเสียกับผมอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็คืออยากให้เขามีความสุขเผื่อวันนึงแบบว่าถ้าเขารู้สึกเติบโตอยากทำอะไรมันจะได้แบบไม่สามารถมาแบบห้ามกันได้เลยอะไรเงี้ย
เออ นาชลีก็เปลี่ยนไป
ไม่เปลี่ยนผมเป็นงี้ทุกคนอยู่แล้ว
เอ้ย
ผมเวลาไม่เวลาผมจะทำเพลงให้น้องๆอะไรผมไม่เคยเรียกร้องส่วนแบ่งใดๆทั้งสิ้นผมทำคือผมลงทุนแล้วก็โยนให้เลยทุกงานทุกคนที่เคยทำงานกับผมผมไม่เคยจับใครเซ็นหรืออะไรจริงจังอะไรแบบนี้เลย
กามินเขารับรู้ไหมครับว่าแน็กจริงจังแล้วก็จริงใจแล้วก็ใช้ใจกับตัวกามินมากเลย
Yes.
ก็รับรู้ได้
เย้ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เวลาบางทีอยู่ด้วยกันสองคนก็จะพูดตลอดแบบว้าวมันเหมือนฝันจริงๆนะแล้วก็แบบ มันข้างหน้ามันจะเป็นไงไม่รู้แต่ตอนนี้มันก็คือเป็นอะไรที่แบบแปลกมากวันนั้นที่แบบเราดูเขาอยู่คนละที่แล้วเราอยู่ไกลกันแล้วก็วันแบบ ว้าวเราได้มายืนข้างกันทำงานแล้วก็แบบดูคนที่แบบมา support เขาดีใจมากสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ
แล้วความปลอดภัยน้องอ่ะ
ความไม่ได้แค่กับผมกับกามินนะแต่กับทุกคนทุกที่เราชอบใครเรารักใครรักได้แต่สุดท้ายทุกอย่างมันต้องมีขอบเขตเหมือนเวลาผมอะผมเนี่ยอยากจะพาเขาไปกินข้าวมากๆเลยนะพี่
เสียงอันนี้ไม่ใช่เลยนะเหมือน
เฮ้ยไม่คือผมพูดจริงผมอะอยากพาไปกินข้าวผมอยากพาไปข้างนอกบ้างแต่พี่เห็นคนไหม
อ๋อ
ซึ่ง
อ๋อช่วงนี้ก็มันจะ
ผมมั่นใจว่า คุณไม่ได้กินข้าวแน่นอนถ้าผมไปนั่งสองคนบางทีผมก็อยากมีเวลาที่แบบว่าผมพูดตรงๆผมรักทุกคนมากๆนะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบ
อืม ส่วนตัวไป
เราเจอกันเงียบๆขอถ่ายรูปเงียบแต่ผมอ่ะผมจะไม่ชอบผมคนพูดตรงผมไม่แคร์แล้วผมคนไม่ชอบคนที่แบบว่าผมไปนั่งกินข้าวแล้วคือคุณเห็นว่าเป็นเราปุ๊บตะโกนเฮ้ยเสียงดังมากคือตะโกนเสียงดังแบบเฮ้ยพาสาวมานู่นนี่เอ้ยกามินคือเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าบางทีผมกำลังตักข้าวเข้าปาก
เออ แต่ยาก อ๋อ เขาแซวอืม
ไปเราต้องกลับกันก่อนนะเพราะว่าแบบคนเยอะมากเพราะแบบพอมันไม่สามารถกินได้จริงๆพี่ตัวเพราะว่าตัวเขาแบบว่า
อ๋อก็เลยต้องรีบกิน เอาแบบ
กำลังน่ารักแล้วคนชอบเยอะมากแล้วก็อาจจะ
อ่า
แล้วก็ขอความร่วมมือ
ขอพื้นที่นิดนึง
คืออาจเจอกันเงียบๆขอกันถ่ายรูปกันน่ารักน่ารักเงียบๆได้แต่แบบขอแบบไม่ตะโกนแซวเล่นอะไรที่มันแบบเกินขอบเขตอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ยังไงผมก็ยังต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้เขามีโอกาสมายืนวันนี้แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแบบวันนี้รวมถึงตัวผมด้วยที่ได้รับความรักจากคนหลายๆคนเข้ามาเพราะบางคนเนี่ยเขารักเราเขาชอบเรามากจนบางทีเขาก็ลืมว่าอะไรมันถูกผิดอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่โกรธกันอยู่แล้วแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราจะอาจจะออกมาพูดกันเตือนกันได้ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงครับ
อ่า อืม เออ เออยังไม่ได้เลือดจ้ะ
นอกจากความสัมพันธ์ของพี่จำกัดความว่ายังไงคะ
ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมผมจะบอกให้ว่าเรายังย้ำเหมือนเดิมว่าผมก็ให้เป็นว่ามีนี่คนเดียวเลยนะ
เอ
มีเขาคนเดียวใช่ใช่แล้วผมก็เป็นเวลาผมคุยใครผมก็จะพูดงี้ทุกครั้งนะเพื่อนๆก็เห็นนะถึงจุดจบมันจะเป็นไรก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าคือผมให้เกียรติก็คือผมมีอยู่คนเดียว
อ เออ
เขาคนเดียว
นั่นแหละแล้วก็จริงจังมากตัวผมจริงจังมากไม่งั้นผมไม่มาทำอะไรที่แบบมัน
อืม อืม
ต้องเสียเวลาหลายอย่างอะไรเงี้ยไม่ต้องแปลก็ได้เดี๋ยวแปล
รีบ แปลแปลแปล
ฝากความ
รีบขอนะรีบขอนะเขาจะกลับแล้วนะสงกรานต์อ่ะ
ก็คือแต่ก็คือผมอีกเรื่องนึงตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ใช่แบบคนที่ว่า1 2 3มาตกลงบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคบกันนะผมรู้สึกว่า
ไปนะ
อ่า
ในคนที่อายุ31 32อย่างพวกเราอ่ะยังไงอ่ะมันก็ต้องดูท่าแท้กันไปก่อนผมไม่ใช่คำนี้ก็ต้องดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนเราต้องมาทำงานทุกวันแล้วเราก็ใช้โอกาสเนี้ยดูคุยกันแอบมุ้งมิ้งกันในบางช่วงแอบไปไหนมีโอกาสอย่างวันนี้เลิกเร็วใช่ไหมผมก็อาจจะขออนุญาตวันนี้ผมไม่มีไลฟ์ใช่ไหมเฮ้ย
เออ เออไปไหนอ่ะ ไอ้แนทบอกว่าจริงใจกับกามินคนเดียวกามินรู้สึกยังไง
จะมีแค่คนเดียว
어,
อ่า
<laughs>
สบายสบายน่ารักน่ารัก
ยังเขิน
네, 귀여워요. 귀엽고 긍정적으로 생각하고 있고 솔직해서 좋고 아직도 저는 찰리가 진심인 건 알겠지만 정말 진심인지 저도 이렇게 조금 조심스럽기도 해요.
ก็แบบพี่แน็กเป็นคนน่ารักมากค่ะเขาคิดว่าพี่แน็กเป็นคนน่ารักมากๆแล้วก็รู้ว่าจริงใจแต่ว่าลึกๆเขาก็ยังคิดว่าแบบจริงใจจริงๆหรือเปล่าด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
การที่แบบเราจะคบกันจริงจังหรือการที่จะอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าตัวผมเนี่ยก็จะบอกว่าตัวผมก็จะทำให้ดีที่สุดในทุก ๆ อย่าง
ครับ
ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็เขาน่ารักมาก ๆ ครับ
มาแล้วมาแล้ว เนี่ยสวัสดีมาแล้ว กินได้นะกินได้ฮะ คนเยอะฮะพี่คนเยอะแต่เราไม่ได้ซูมออกด้านนอกนะเราขอซูมลึกๆเลยมีน้องๆให้เสื้อนะ เนี่ยแค่เสื้อมองไม่เห็น อุ้ยขนลุกขนลุกอ่ะ ยืนกลางรูปเลยนะ ยืนกลางรูปเลยขนลุกจริงพี่ขนลุก น้องยืนห่างนิดหนึ่งนะ กำลังตกใจไอ้รูบิกอยู่ไงน้อง กำลังตกใจรูบิกอยู่นะหันไปดูรูบิก มุมกว้างเหรอได้มุมกว้าง นี่มุมกว้างประมาณนี้เลย นี่มุมกว้างประมาณนี้ นี่นะมุมกว้างนะฮะ เดี๋ยวน้องลงมาไว้น้องลงมาเดี๋ยวน้องลงมา น้องลงมาโอ้ดีดีดี ว้าสุดยอดสุดยอดสุดยอด น้องลงมาเว้ย ถ่ายรูปหน่อย อ๋อกลับทางนู้นเลย รถมารับ อ๋อรถมารับ รถมารับตรงนี้เลยนะรถมารับตรงนี้เลย
เดินอ้อมไม่น่าได้
เดินอ้อมไปแล้ว เดี๋ยวน้องน่าจะชะลอชะลอหน่อยชะลอหน่อยสวยสวยชะลอหน่อย คอมตัวระวัง โอ้โหไวไวไปไวนะแต่ประตูเปิดอยู่ โอเคทุกคน ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ อ่ะ โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาดูนะขอบคุณมากๆโอ้ นี่บรรยากาศโดยรวม นั่งก่อนพี่รอ
ก่อนเดี๋ยวแชร์รูปกันเดี๋ยวส่งรูปให้พวกพี่ๆเขา
สมมติถ้าใครอยากได้รูปมันมีแบบคนอื่นสามารถเข้าไปดาวน์โหลดรูปได้ไหมพี่
ก็ไปติดต่อใครสักคนหนึ่งในกลุ่มแก๊งเสื้อขาวเสื้อดำเนี่ย
เขาเกรงใจคนละติดนะ เมื่อกี้